สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะคะวันนี้แอนพามาพบกับอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาค่ะนะคะวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนะคะกับข่าวที่หนาหูเหลือเกินในวันนี้นะคะว่าอาจารย์จะหยุดเขียนผ้ายันแล้วจริงๆใช่หรือไม่เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกับคำตอบจากอาจารย์เลยค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้หนูก็มาถามแทนพี่ๆแฟนเพจนะคะว่าได้ข่าวมาว่าอาจารย์เนี่ยกำลังจะเลิกเขียนผ้ายันแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้เป็นข่าวจริงใช่ไหมคะ
ก็ได้พูดออกรายการทีวีไปเนาะทีนี้ก็เป็น กระแสเลย
ค่ะ
จริงๆก็คือบอกว่า สร้างโบสถ์เสร็จก็ใช้เวลา2 ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะหยุดเขียนยัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์เนี่ยน่าจะหยุดก่อน แล้วเดี๋ยวจะบอกกำหนดอีกทีว่าเป็นช่วงไหนเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งคือมี แฟนเพจ สั่งเข้ามาเยอะอาจารย์เขียนไม่ไหว
ค่ะ
สองด้วยสุขภาพร่างกายตอนนี้นั่งนานแล้ว ขามันเริ่มชาไม่ได้ออกกำลังกายเพราะเขียนตั้งแต่เที่ยงวันยัน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะบางวันตอนนี้ก็เลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกให้ทราบอีกทีนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะหยุดก่อนสร้างโบสถ์เสร็จแหละ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีก เรื่องหนึ่งแฟนเพจค่อนข้างกังวลใจค่ะ
ครับ
ว่าอ้าวพอได้ยินแล้วก็ตกอกตกใจว่าอาจารย์จะเลิกเขียนแล้วที่สั่งจองเข้ามาล่ะจะได้รับไหม
ครับ
เนี่ยค่ะ
ก็ เฉพาะที่สั่งมาเนี่ยเราเขียนให้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าคือถ้าสมมุติว่าหยุดรับจองปุ๊บก็ยังมีคิวเขียนอยู่ น่าจะเป็นปีแหละ
ค่ะ
นะเพราะตอนนี้คิวก็จะไปถึงเดือนเมษาแล้ว
ค่ะ
ครับสำหรับคนที่ได้สั่งจองผืนมหายันรวยเข้ามานะครับ ที่จองเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้รับผืนพยัญทุกคนนะครับ ก็สั่งจองเข้ามาได้เลยครับ
กันนะตอนนี้นะคะสั่งจองเข้ามาคิวก็ยาวไปถึงเดือนเมษาของปีหน้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแต่ถามว่าอาจารย์เลิกเขียนไหมอาจารย์ยังไม่ได้เลิกเขียนก็คือยังเขียนให้กับพี่ที่สั่งจองเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็ไร้กังวลณตรงนี้ได้เลยนะคะ
ครับ ครับก็หยุดสั่งจองให้เฉย
หยุดสั่งจองเฉยๆนะคะก็ปัจจัยนะคะก็ร่วมสร้างโบสถ์คำชะโนดด้วยนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็แอนก็มาไขข้อข้องใจให้กับพี่ๆแฟนเพจนะคะกับจากอาจารย์ไพโรจน์ตัวจริงเลยนะคะท่านใดค่ะสนใจนะคะที่จะจองบูชามหายันรวยนะคะของท่านอาจารย์ไพโรจน์
ครับ
รื่นวิชามหายันหนึ่งเดียวในโลกที่มีวันเดือนปีเกิดของเราอยู่ในนั้นนะคะสามารถสั่งจองกับแอนได้เลยค่ะแอนยินดีดูแลทุกท่านให้เป็นอย่างดีโทรหาแอนได้เลยนะคะ
ครับ
090-896-9994 ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ